สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel chopluem วันนี้ก็คือมารีวิวรถ Mustang นะคะ สองพันยี่สิบ ซึ่งวันนี้จะเป็นใครไม่ได้นอกจากน้องส้มนะคะ ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ สองพันยี่สิบ Ford Mustang นะคะ สองจุดสามlitre High Performance เออ คือตัวเนี้ยเขาดุดันกว่าเขาแรงกว่าตัวเก่านะคะ คือ สองจุดสาม ecoboost ตรงที่ว่า ศูนย์ถึงร้อย ให้ทายว่าเขากี่วิอ่ากี่วิกี่วิ สี่วิเท่านั้นนะคะศูนย์ถึงร้อยแค่สี่วิเท่านั้น คือบอกเลยว่าเร็วแรงมาก เร็วกว่าตัวเก่านะคะ คือ ศูนย์จุดห้า วิ เออ ศูนย์จุดห้า มันก็matter นึกออกปะคือตัวเก่าอ่ะ มันประมาณ สี่จุดห้า นะ ตัวนี้ก็คือ สี่ วิไปเลย มาดูกันว่าเขามีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ตัวนี้นะเป็น High Performance นะคะของ Ford Mustang คือเขาจัดเต็มเรื่องออปชันมาก ๆ อย่างเช่น กระจังหน้ารถนะคะ ตอนแรกอะม้าเขาอะจะอยู่ตรงกลางใช่ปะแต่เนี่ยก็คือเถิบมาขวาเลย อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนรุ่นที่บ่งบอกของ High Performance จะมีม้าป่านะคะ แล้วก็เป็นธงค่ะพาดไปเลย อันเนี้ยคือแบบสุดปังวาตานาเบ้ไอไอโกะอะไรก็ตาม แล้วก็ตรงนี้นะคะ อันเนี้ยก็คือติดมาตั้งแต่ที่โรงงานเลย แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบรูๆเพื่อแบบเหมือนลู่ลมป่ะพี่แพท ใช่ลู่ลม ตอนแรกเพิ่งก็ถาม อันนี้คืออะไรอะคะ แบบใส่มาทำไมมันเป็นรูๆหนูกลัว เขาก็แบบเออเพื่อลู่ลมอะไรต่างๆ มาต่อที่ล้อนะคะ ล้ออัลลอย สิบเก้า นิ้ว นี่ เหมือนเวลาเราขับขี่อะสมมุติว่าเป็นคนที่ขับเร็วใช่ปะคือจะรู้สึกเลยว่า มันเกาะถนนมากอะมันติดยึดถนนมาก คือถามว่าขับเร็วไหมก็ก็ไม่นะคะ คันนี้ก็คือแบบทุกคนชอบมาลองของว่าเฮ้ยมันต้องขับเร็วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าร้อยเดียวพอ หูช้างนะคะ เขาก็เป็นสีดำนะคะ ให้match กับสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง สปอยเลอร์นะคะ ก็คืออันเนี้ยก็คือติดมาให้จากโรงงานเลย สีดำเท่มาก แล้วมาดูข้างหลังเขา ชอบ Mustang ตรงที่ว่าเขามีความเป็นแบบคงความเป็นตัวเองสูงมาก เห็นปะเขาจะมีความเป็นตัวเองอะและข้างหลังตรงเนี้ยก็จะไม่เหมือนเดิมนะคะ ตอนแรกจะเป็นน้องม้า แต่อันเนี้ยก็คือจะไป match กับข้างหน้ารถ มาดูท่อค่ะ ท่อ อันนี้ก็คือเทอร์โบคู่ทุกคนก็คือแบบมีความดุดันนะคะ มีสองข้าง เออ มีสองข้างเลย อย่างละสองอย่างละสอง ซึ่งคันนี้นะคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็น high performance แรงม้าเขามีทั้งหมด สามร้อยสามสิบ แรงม้านะคะ สี่ร้อย เจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร อะไรวะ แรงบิด try to แบบ informative นิดนึงนะคะ แต่ว่าเราอยากจะบอกจริงๆว่าแรงม้าเขามีเยอะกว่าตัวเก่านะคะ ก็คือตัวเก่าอ่ะ ecoboost อ่ะมี สามร้อย แรงม้านะคะ ตัวนี้ก็คือมี สามร้อยสามสิบ แรงม้า ก็คือแบบม้าป่าทรงพลัง เดี๋ยวเราจะไปข้างในต่อ อันนี้นะคะเป็น keyless go สมมุติว่าเรามีกุญแจอยู่ในตัวใช่ปะ วิธีการเปิดแค่อย่างงี้ ได้ยินปะแค่นี้เลย แล้วเวลาการล็อกก็แค่อย่างงี้ แค่นี้ อ่ะ ไปไปดูข้างในกัน อยู่ในรถแล้วนะคะ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดูว่ามันเท่มากเวลาสตาร์ทเนี่ย เหยียบเบรก นี่หน้าปัดเขาจะเป็นแบบม้าแบบปู มามาเล่าถึงพวงมาลัยนะคะ ปื้มจะพูดหลักๆ ฟังก์ชันที่เราได้ใช้งานจริงๆนะคะ อันนี้ก็คือเปิดเสียงลดเสียงปิดเสียงเมื่อรำคาญนึกออกป่ะแล้วก็ปิดไป แล้วก็แบบเลือกเพลงว่าเออเพลงหน้าเพลงหลัง ด้านนี้นะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยรู้จริงๆ ส่วนอันนี้ก็คือ navigator นะคะ เอ่อ setting วางโทรศัพท์ รับโทรศัพท์นะคะ อันนี้ก็เปิดวิทยุ เปิดเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือน setting ของระบบของ Mustang ของเขานะคะ แบบเลือกเครื่องเสียงได้ ส่วนด้านเนี้ย ไม่รู้ค่ะเจ้าบ่ฮู้จะมาบอกก่อนว่าความปังของเขาไม่ได้แค่นั้น คือด้วยความที่ว่าอันเนี้ยเป็น high performance นะคะ แพนไปด้านนี้ อันเนี้ยพอเขาเราเราเข้ารถมาปุ๊บอะอันเนี้ยมันก็เป็นเหมือนการย้ำเตือนว่า เธอเธอเป็น high performance จริง ๆ นะ ซึ่งที่พาไปดูอะท่อไอเสียเห็นใช่ปะเราสามารถที่จะ เลือกเสียงท่อไอเสียได้ค่ะ เฮ้ย ความปังมันอยู่ตรงนี้ เราก็แค่กดตรงตัวรูปม้านะคะ ที่บอกตรงเนี้ยรูปม้าใช่ปะโดยที่เราปรับไปที่ exhaust mode นะคะ เห็นปะเราจะเลือกเป็น quiet normal sport หรือว่า race track นะคะ แต่ว่าในปกติชีวิตประจำวันนะคะปื้มจะใช้เสียงเป็น normal แต่ถ้าเกิดสมมติว่า เฮ้ย เรามีความเกรงใจของข้างบ้านไม่อยากให้ข้างบ้านตื่นมาตกใจว่า นี่มันเสียงอะไร เราสามารถลงจากตรงเอ่อตรง race track นะคะ มันจะลงมาปุ๊บอะคลิกลงมามันจะเขียนคำว่า quiet start นะคะ สมมุติเรากดโอเคปุ๊บ ครั้งหน้าที่เรา start เนี่ย มันจะเสียงมันจะเบาขึ้น เออ แต่ถ้าเกิดถามว่าคนที่ใช้ Mustang อย่างเงี้ย การที่แบบ start เครื่องแล้วมันมีเสียง มันรู้สึกว่าแบบ อืม ไปเลยเจ้าม้า ม้าป่า macan ตัวนี้นะคะ มันเท่มากจริง แล้วที่เท่ไปมากกว่านั้นก็คือ ตรงโซนนี้ค่ะ เรียกว่าโซนอะไรเดียวที่เป็นแบบแต๊กแต๊กโซนอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย นี่ฉันเป็นนักบินหรือเปล่ สานฝันสานฝัน อันนี้นะคะเป็นโหมดนะคะ ทั้งหมดเดี๋ยวปื้มจะปรับให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนแบบรู้สึกเหมือนเราขับเครื่องบินเลย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนโหมดแบบแต๊กแต๊กไฟแต๊กแต๊กละกัน อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่เราสามารถเลือกได้ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเลือกความหนักของพวงมาลัยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหมือนการปิดโหมดการช่วยเหลือนะคะ เหมือนสมมุติเวลาเราขับเวลาไปจี้ๆอย่างเงี้ย ถ้าเกิดปิดโหมดไม่ให้มันแจ้งเตือนก็คือสามารถทำได้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าโหมดมันปรับยังไง อันนี้นะคะก็จะเป็นโหมด normal นะคะ สมมติเราขับคันโยกปุ๊บ ขยับคันโยกปุ๊บ เนี่ย จาก normal มันจะกลายเป็น sport หน้าจอมันจะเปลี่ยนเลยทุกคน ส่วนถ้า sport เสร็จปุ๊บ จะไปที่ race track นะคะ ส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนที่ทั้งรถเนี่ยจะเอื้ออำนวยให้เราแบบขับขี่แบบซิ่งสุดๆเลย ต่อไปโหมดนี้นะคะเป็นโหมดที่แบบเฮ้ย สมมุติเราแข่งแบบทางตรงใช่ปะสาม สอง หนึ่ง วู้ไปเลยนะคะ คือแบบเป็นโหมดที่แบบแข่งทางตรง ต่อไปก็จะเป็นโหมด snow and wet นะคะ ซึ่งเราไม่ได้ใช้หรอกในชีวิตประจำวันนะเนาะ นี่ก็เป็นจะเป็นโหมดทั้งหมดของ Mustang คันนี้นะคะสามารถเสียบเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ได้ เราสามารถเสียบได้นะคะจากรูตรงนี้ข้างหน้านี้นะคะ พอเสียบปุ๊บใช่ปะมันก็จะเด้งเป็นของเรา
เดี๋ยวแพทจะพามาดูช่องเก็บของด้านหน้านะคะ นี่ พอเลื่อนลงมาก็จะเป็นที่เก็บของ แต่ว่าเนี่ย เราสามารถกดปุ๊บ มีช่องลับด้วย สามารถเก็บพวกเออหนังสือเนี่ยเออของฟอร์ดเงี้ยเราก็ใส่เข้าไปได้
เออ
เก็บเข้าไป จะได้แบบอันนี้เอาไปเก็บของอย่างอื่นได้
อืม
แล้วคันนี้นะคะสามมีที่วางน้ำขวดน้ำเนี่ยสองสองอันสองคนพอดีไงนั่งสองคนก็เก็บวางได้ แต่ตรงเนี้ยเราสามารถดึงขึ้นมา นี่ สมมติกรณีว่าเราเอานี้ออกมาใช่ป่ะ
เออ
แล้วเราก็วางกุญแจลงไปได้ ถ้าเราไม่รู้จะวางกุญแจที่ไหน นี่
อืม
และอันนี้นะคะก็เป็นช่องเก็บของตรงกลาง แล้วก็มี
อันนี้เป็นปากกา
ค่ะที่เสียบปากกา
อืม
แล้วก็อันนี้มีรู ยู เอส บี อีกรูหนึ่งที่ซึ่งสามารถต่อกับ Apple CarPlay ได้ แต่ว่าได้แค่เครื่องเดียว
เออ คือเหมือนประมาณว่า ถ้าเกิดใครต่อก่อน
ใช่
ก็คือชนะ
คือให้กับปื้มก็คือใครขึ้นรถเสียบก่อนคนนั้นก็จะได้เป็นคนควบคุมการฟังเพลงในวันนั้นไป
เออ
นะแล้วก็ช่องเอ่อจุดบุหรี่มีสองรู แต่ว่าช่องนั้นนะคะแพทไม่ได้ใช้แพทเก็บปิดไว้แล้วก็เลยมาใช้ตรงนี้
อืม
เสียบเป็นที่ใช้แบบอีกรูหนึ่ง เพราะว่าอันนี้แพทติดกล้องหน้ารถ
อืม ติดกล้องหน้ารถด้วย
ใช่
ทำไมเราถึงตัดสินใจซื้อรถคันนี้นะคะ ที่ซื้อรถคันนี้เพราะว่าด้วยความที่ว่าปื้มรู้สึกว่าปื้มอยากหารถคันหนึ่งที่บ่งบอกความเป็นตัวเราได้ สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็สวยด้วย เออ ประมาณนี้นะ แล้วก็สามารถใช้ขับได้นานๆ มันคลาสสิก ตอนที่ไปดูคันนี้เรายังไม่ได้รู้หรอกว่าเขาคืออะไรยังไง แต่รู้ว่าเฮ้ยฟังก์ชันมันแบบน่าใช้มากๆ แล้วมันเป็นรถคูเป้ที่สามารถขนของได้จริงๆ อันนี้ก็รู้สึกว่าเออมันเหมาะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นรถที่คงความเป็นตัวเองมากค่ะ คือปื้มรู้สึกว่าอะไรที่คงความเป็นตัวเอง แล้วแบบสามารถพัฒนาการเป็นตัวเองได้มาถึงจุดจุดนี้ได้ปื้มรู้สึกว่ารถคันนี้คือรถที่คลาสสิกแล้วก็ตอบโจทย์ใน character ของปื้มมากเพราะปื้มอะชอบสนับสนุนให้ทุกคนอะคงความเป็นตัวเองไว้ แต่การที่เราคงความเป็นตัวเองไว้อะเราก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆใช่ปะเหมือนรถคันนี้เลยรถคันนี้เหมือนกันคือทุกๆอย่างคือแทบไม่เปลี่ยนเลยนะข้างหลังของเขาหรือว่าความเป็นม้าป่าของเขาหรือว่าจุดแข็งของเขาอะไรอย่างเงี้ยอืมมันเป็นแบบ American muscle car จริงๆนะก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ match กับแบบ inner ข้างในมากๆนะคะ แล้วก็สวยแล้วก็ practical ก็เลยตัดสินใจซื้อรถคันนี้ รู้สึกยังไงบ้างกับรถคันนี้
นั่งข้างหลังสบายด้วย
เออ นั่งข้างหลังสบายนะ แต่มันอาจจะรกนิดนึง เพื่อความสมจริงสมจังปื้มจะให้พี่แพทนะคะ ไปนั่งข้างหลังให้ดูว่าคนสูง ร้อยเจ็ดสิบ นั่งข้างหลังแล้วเป็นยังไงบ้าง หลายคนนี่คือรถคันนี้ปื้มจะถามเขาเสมอว่า อุ้ยนั่งได้ไหมติดเข่าไหมสบายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่ากลัวเขาเก่ง อ่ะ ร้อยเจ็ดสิบ เป็นยังไงบ้าง
ถ้านั่งอย่างเงี้ยหัวแพทติด
เออ
หัวแพทติดข้างบนนี้เลยนะ
อืมไหนลองนั่งแบบปกติสามัญชนดิ
อ่ะนั่งสไลด์นั่งนี่นั่งปกติไง
ก็คือหัวติดถูกปะอ่ะเดี๋ยวปื้มไปนั่งให้ดูปื้มไปนั่งให้ดูตอนออกก็จะยากๆหน่อยนะคะ
อ๋อติด
ปื้มสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามนะคะ คือปื้มก็นั่งได้นะ แต่หัวก็เกือบติดนิดนึง ดังนั้นเวลาปื้มนั่งปื้มก็จะนั่งอย่างนี้ แบบนั่งให้ตัวเองเข้าไปข้างในอ่ะ จะบอกว่าเบาะเนี้ยเป็นเบาะที่สบายนะทุกคน เพราะว่ามันเหมือนจะดูไม่สบายแล้วดูนั่งไม่ได้นะ แต่ว่ามันเห็นปะช่วงตรงเนี้ยของเขาอ่ะมันเอื้อ เอื้อมากๆเลยให้เรารู้สึกสบายนะ แล้วก็จะบอกว่าที่ชอบรถคันนี้นะคะมา คือนางมีที่แขวนเสื้อ นางมีที่แขวนเสื้อตรงนี้นะคะสองด้านเลย ปกติแล้วรถที่เป็นคูเป้แนวนี้นะคะ จะไม่เห็นมีที่แขวนเสื้ออะไรเลย แต่ว่าปื้มรู้สึกว่าการที่มีที่แขวนเสื้อขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ปื้มแบบตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะคะ ชอบมาก แล้วก็จะบอกเดี๋ยวสอนวิธีการพับเบาะข้างหลังก็ได้ ถ้าเกิดจะพับเบาะใช่ปะก็แค่ดึงตรงเนี้ยแล้วก็มันก็จะพับมาแค่นั้นเลย การเปิดหลังรถนะคะ เปิดได้สามวิธีทุกคน เปิดข้างในรถก็ได้ เปิดจากกุญแจก็ได้ หรือว่ากดปุ่ม มันจะมีปุ่มข้างใต้ตรงนี้นะคะ เล็กๆ ตรงเนี้ย แค่กด มันก็จะเปิดเลย นี่ ข้างหลังนะ คือมันแบบมีสเปซว่างกว้างขวางมากจริงๆ มันก็เลยเป็นการตัดสินใจที่จะซื้อคันนี้ มันกว้างจริงๆอะมันนอนได้แต่ก็ไม่กล้านอนนะคะ แล้วสามารถพับเบาะเข้าไปได้อีก มันก็จะสามารถยัดกระเป๋าแบบเข้าไปได้อีกอะพับเบาะแล้วก็แบบไปได้อีก ออกก่อนนะคะ จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวรถตามฉบับโจปื้มนะคะ จะบอกว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อมูลที่ปื้มกับพี่แพทนะได้ศึกษาก่อนที่จะตัดสินใจซื้อรถคันนี้นะ ก็ถ้าเกิดมีผิดพลาดหรือว่าไม่ตรงอะไรยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ น้องส้มเนี่ยเห็นที่มันมีความแบบจุยซี่มีความแบบฉ่ำน้ำเนี่ยเพราะว่าปื้มอ่ะได้ไปเคลือบแก้วมาแล้วนะคะ แล้วก็ในเร็วๆนี้นะคะปื้มคิดว่าปื้มอ่ะอยาก wrap รถปื้มอยากให้เพื่อนๆนะคะคอมเมนต์ใต้ล่างแล้วก็ช่วยโหวตกันว่าสีต่อไปนะคะ น้องส้มตัวเนี้ยจะ wrap เป็นสีอะไรดี หรือว่าควรแต่งเป็นยังไงดีนะคะ ก็เป็นการรีวิวรถที่ตั้งใจมากนะคะ ตามฉบับผู้ใช้จริงนะคะ หวังว่าจะชอบกันถ้าเกิดใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย เจอกันใหม่ บ๊ายบา มาลืมบอกว่าคันนี้ Mustang นะคะ ม้าป่าตัวเนี้ยกินน้ำมันไหม บอกเลยว่ากินมากค่ะ สูบกระหายแล้วก็ระเหย <laughs> รู้สึกแบบนั้นจริงๆ รู้สึกว่าถ้าเกิดแบบขับทุกวันในเมือง รู้สึกว่าถ้าเกิดแบบไปทำงานเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าบ่ายเช้าบ่ายเช้าบ่ายก็ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ ในการเติมครั้งหนึ่งนะคะ ถังของเรานะคะก็ประมาณ ห้าสิบเก้า ลิตรนะคะ ก็เติมครั้งหนึ่งก็จะประมาณพันกว่าบาท แต่ถ้าเกิดเติมทุก สาม วันมันก็สิ้นเหมือนกันนะคะรู้สึกว่าสิ้น
แต่ว่าต้องต้องเติมทุกแปดสิบกิโลไง
ใช่ ต้องเติมทุก แปดสิบ กิโลค่ะ เพราะว่าข้างหน้าจอนะคะ มันจะเตือนแล้วค่ะ ถ้าเกิด แปดสิบ กิโลเขาก็จะให้เราไปเติมน้ำมันแหละ อืม ประมาณนี้ ถ้าเติมเต็มถังมันประมาณ สี่ร้อย กว่ากิโล มันเป็นเลขที่มันเขียนขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ยน้องส่องทุกครั้งไม่ว่าจะเปิดหรือปิดหรืออะไร